มาอำนวยความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตบนเตียงของผู้ป่วยกันนะคะ กับนี่เลย นี่จะเป็นโต๊ะคร่อมเตียงหน้าไม้โฟเมก้าขอบคิ้วยางกันน้ำสามารถปรับระดับได้และใช้งานง่ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าไม้โฟเมก้าขอบคิ้วยาง การปรับระดับของตัวนี้นะคะ จะเป็นการปรับระดับแบบมือ ใช้มือหมุนค่ะ หมุนขึ้นหรือหมุนลงได้เลย ซึ่งโต๊ะคร่อมเตียงตัวนี้นะคะ เขาก็จะสามารถปรับได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรเลยค่ะ โดยตัวล้อของเขานะคะ ก็จะมีขนาด สอง นิ้วจำนวน สี่ ล้อค่ะ โครงสร้างของโต๊ะคร่อมเตียงหน้าไม้โฟเมก้าตัวนี้ทำมาจากสแตนเลสค่ะ มีความแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็กันสนิมด้วย ไม่ว่าจะรับประทานอาหารบนเตียง หรือวางของ หรือทำงานก็สามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ โต๊ะมีความแข็งแรงทนทานและก็กันน้ำด้วยนะคะ ตอบโจทย์กับผู้ใช้งานแน่นอน หากใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ